สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเช่นเคยนะครับมาข่าวแรกเลยดีกว่านะฮะหลังจากนะฮะที่เจอร์เกนคล็อปนะครับได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะฮะในศึกฟุตบอลโลกนะฮะศึกชิงสโมสรโลกนะฮะที่อเมริกาเนี่ยนะครับผม มองว่าเป็นไอเดียที่เฮ้ยแย่ที่สุดที่ฟีฟ่าเคยคิดมาเลยนะฮะไอ้คล็อปเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ประมาณนี้นะครับก็คือการที่ มีการแข่งขันในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็ขยายทีมไปถึง 32 ทีมนะครับเป็นไอเดียที่ไม่ค่อย work ในมุมของเจอร์เกนคล็อปเขาอะนะครับผมมันก็อย่างที่เห็นว่าหลายๆปัจจัยนะครับที่มีขึ้นนะครับในการแข่งขันสโมสรโลกนี้นะก็คือเรื่องของความร้อนนะครับในการที่ต้องเตะที่อเมริกานะครับแล้วก็เรื่องของการเข้าชมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เราพอได้ยินมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ ทันทีนะฮะที่เจอร์เกนคล็อปออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก็เป็นอาร์เซน เวนเกอร์นะครับที่เป็นอดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลก็เป็นตำนานคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกนะครับได้ออกมาตอบโต้นะครับว่าเขามองว่าสิ่งที่เจอร์เกนคล็อปพูดเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเลยนะครับเพราะว่า ดูที่สโมสรดีกว่านะครับที่ได้ร่วมแข่งขันในศึกนี้นะทุกสโมสรยินดีมากๆนะครับที่จะลงแข่งขันในโปรแกรมเหล่านี้นะในศึกถ้วยนี้นะครับเพราะว่าคุณจะมาตัดสินเอาเองในฐานะคนดูหรือแบบว่า คิดเองเออเองไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกทีมเขาตั้งใจนะครับแล้วก็โฟกัสคุณจะเห็นได้ว่าก่อนที่จะแข่งขันเนี่ยมีนักเตะหลายๆคนด้วยซ้ำนะที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า เขามุ่งมั่นนะครับที่จะเอาถ้วยนี้ให้ได้นะครับก็ มันคนละมุมนะครับผมแล้วเขาเวนเกอร์ยังบอกต่อว่าเนี่ยพอการที่ ได้แข่งขันในศึกครั้งนี้ที่อเมริกาก่อนเนี่ยฟุตบอลโลกนะครับที่จะจัดขึ้นในอเมริกาเนี่ยก็จะได้มีการปรับตัวด้วยนะครับในเรื่องของการแข่งขันนะฮะ อากาศที่สูงถึง 35 องศานะครับโอเคมีความ มีปัญหาในเรื่องของการที่นักเตะใช้ speed วิ่งเร็วจัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มันเป็นเรื่องการที่นักเตะก็ต้องฝึกซ้อมปรับตัวรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ คนละมุมนะครับสำหรับผมนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยสุดท้ายแล้ว การที่ มี ฟุตบอลให้ได้ดูนะฮะในช่วงปิดฤดูกาลนะของลีกต่างๆเนี่ยผมว่าก็น่า happy อยู่สำหรับคนดูแบบผมนะครับก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับในเรื่องของการจัดการแข่งขันนะศึกสโมสรโลกครั้งนี้ครับแต่ที่แน่วันอาทิตย์นี้นะครับเชลซีพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะเชลซีพบกับปารีสนะครับในนัดชิงชนะเลิศสโมสรโลกนะครับผมโอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมขอพูดถึงนักเตะรายนี้นะของอาร์เซนอลนะครับผมก็คือทอสซานั่นเองนะครับตอนนี้ทอสซานะครับใกล้นะจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลแล้วนะในปีหน้านะครับแล้วก็ทางสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยนะก็ยินดีนะฮะที่จะต่อสัญญาให้กับทอสซานะครับก็ซึ่งก็ ถือว่าทรอสซาสอบผ่านนะในการที่ย้ายมานะครับค้าแข่งให้กับอาร์เซนอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะที่มักจะลงมาเปลี่ยนเกมได้บ่อยๆนะครับโอเคมันอาจจะไม่ได้ลงเล่น 11 ตัวจริงตลอดเวลาหรือการันตีขนาดนั้นแต่เขามีโอกาส ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สร้างเกมรุกได้น่ากลัวคนหนึ่งนะฮะของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอมีข่าวว่าอาร์เซนอลยื่นนะแต่นะดีลของการเซ็นสัญญายังไม่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับผมมีข่าวนะครับว่าทรอสซาเนี่ยเตรียมเจรจานะฮะกับทีมนะฮะเฟเนบาเช่นะฮะ ในลีกตุรกีแล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เฟเนบาเช่นะฮะซื้อตัวเข้ามาอย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะครับผมก็มีหลายๆคนนะฮะที่ได้ย้ายไปอยู่ทีมนี้นะคะก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะแกร่งแค่ไหนนะฮะแต่ทรอสซาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่มีข่าวนะครับผมก็ ถือว่า มีมูลแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นไปได้ครับที่ทรอสซาอยากย้ายไปอยู่เล่นลีกนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของค่าตัวอะไรต่างๆแล้วก็ความสม่ำเสมอนะครับไอ้ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็ อาจจะ ต้องบอกว่าพอลีก ทีมสโมสรเนี่ยดึงตัวเด็ดๆเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็มีแรงดึงดูดมากขึ้นนะครับในการที่ดึงซูเปอร์สตาร์นะครับเข้าไปร่วมทีมต่อเนื่องนะครับผมจากสิ่งที่ทางสโมสรเขาได้ทำไว้นะฮะก็น่าสนใจครับฤดูกาลหน้าครับผมว่าทีมนี้น่ามันเลยทีเดียวนะครับถ้าได้ทรอสซาไปอีกนะแต่ผมก็เชื่อว่าแฟนๆอาร์เซนอลก็คงหวังว่าให้ทรอสซาเนี่ยอยู่กับสโมสรต่อไปนะครับก็เพราะว่าตัวผมเองก็มองว่านักเตะเองไม่ได้แย่นะครับแล้วก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่งในอาร์เซนอลเช่นกันนะอันนี้ก็ติดตามต่อไปนะครับว่าทรอสซาสุดท้ายจะลงเอยอย่างไรนะครับผม โอเคข่าวต่อไปนะครับอดีตนะฮะตำนาน <laughs> เพิ่งเป็นอดีตนะฮะเมื่อไม่กี่วันนี้นะฮะก็ ต้องขอพูดถึงลูก้าโมดริชนะครับผมนักเตะรายนี้นะฮะย้ายจากสเปอร์ไปมาดริดนะครับในหลายปีแล้วนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าหลายปีตอนนั้นเนี่ยผมมองว่าโมดริชเนี่ยนะฮะเป็นนักเตะที่เก่งแต่ไม่คิดว่านะฮะว่าสุดท้ายเขาจะเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ คือ การที่เขาได้ถ้วยกับมาดริดนะฮะถึง10ถ้วยรวมกันนะ10ถ้วยนะครับรวมกันแล้วนะทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งบอลลีกอะไรของเขานะครับเขาเป็นนักเตะนะฮะที่ ได้ถ้วยนะครับกับสโมสรมากที่สุดเลยนะครับของเรอัลมาดริดนะครับแน่ดูคิดดูเลยยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับแถมบัลลังก์ดอร์ด้วยอีกหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญมากๆของมาดริดนะครับแล้วเขาก็อำลากับมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ ไม่ได้ต่อสัญญานะครับแล้วก็เตรียมย้ายนะครับไปเล่นให้กับเอซีมิลานนะในฤดูกาลหน้านะก็ยังคงเล่นอยู่ในระดับสูงนะครับกับ AC ผมเชื่อว่า ทางโมดริชเนี่ยนะฮะก็น่าจะ ช่วยเอซีมิลานได้มากพอสมควรนะครับผมยังมองเขาว่าเขาเป็นทีเด็ดเพราะว่าเขาเป็น นักฟุตบอลสไตล์ทุ่มเทอยู่แล้วนะครับโมดริชต้องบอกเลยแต่ว่าในเรื่องของการพาสบอลการจ่ายบอลนะฮะลูกฉลาดฉลาดเนี่ยนะครับเขายังคงมีดีเด็ดตรงนี้อยู่นะครับเขาไม่จำเป็นต้องวิ่งกระชากอะไรมากมายเพราะผมเชื่อว่ายิ่งเป็นลีกอิตาลีที่มันเล่นบอลกันช้าลงนะครับน่าสนใจครับว่า โมดริชจะทำได้ดีแค่ไหนนะแต่ผมเชื่อว่าสอบผ่านแน่นะครับแล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับก็คือเป็นวัฏจักรนะครับมาดริดก็ต้องหาแผง กองกลางใหม่นะครับเพื่อให้ เกิดความสมดุลในทีมนะครับเพราะว่าอย่างโมดริชเนี่ยถึงเป็นอะไรก็จริงแต่ว่าถึงยังเล่นได้อยู่ก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่ต้องปรับเปลี่ยนยุคนะฮะของมาดริดเขาไม่เคยปล่อยให้ ทีมของเขาเนี่ยนะฮะมีช่องโหว่นะในเรื่องของการเปลี่ยนนักเตะหรือเปลี่ยนเจนนะครับอันนี้ เป็นข้อแข็งของมาดริดอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าอำลาอย่างสวยงามครับแฟนๆก็คงประทับใจในสิ่งที่เขาทำนะครับแล้วตัวเขาเองก็ happy มากๆนะครับในการที่ได้รับใช้มาดริดนะครับเขาก็ออกสัมภาษณ์นะครับว่าเขาภูมิใจที่สุดเลยนะตอนที่ประกาศใน ผลงานเขานะที่สำเร็จกับมาดริดนะครับแล้วเขาก็อยากเป็นแฟนมาดริดต่อไปเขาเติบโตกับที่นี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยู่ที่นี่เอางี้ดีกว่านะครับก็ ลำลานะยินดีด้วยนะครับกับทางลูก้าโมดริชนะครับ ข่าวต่อไปนะครับผมแกเรตเบลนะฮะนักกอล์ฟมือโปร <laughs> อดีตนักเตะของมาดริดเช่นกันออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าเขาเชื่อนะครับว่าชาบี้อลอนโซเนี่ยจะจัดการนะครับกับนักเตะนะฮะตัวระดับซุปเปอร์สตาร์ต่างๆนะครับ ที่ไม่อยู่ในแผนการเล่นของเขานะฮะก็เชื่อว่าอลอนโซจะจัดการอย่างเด็ดขาดนะครับแล้วก็คงไม่มีปัญหากับเรื่องของการคุมนักเตะเหล่านี้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาทำได้นะในมุมมองของแกเรตเบลนะเขามองที่อลอนโซแล้วก็คือตอนที่เขาทำนะครับกับทีมเก่าของเขานะครับผมสามารถดันขึ้นมานะฮะจนเป็นแชมป์ได้นะครับผมแล้วก็ มีความเฉลียวฉลาดในการจัดรูปแบบการเล่นอยู่แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ นักเตะของมาดริดเขาเชื่อนะว่าทุกคนเนี่ยจะเคารพตัวของอลอนโซนะครับเขาก็คนหนึ่งนะฮะที่เป็นซูเปอร์สตาร์สมัยเป็นนักเตะผมเชื่อว่าเขาน่าจะพอสัมผัสได้คือถ้าตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่าอลอนโซนะครับมีดีกรีพอเขาก็เชื่อว่ารุ่นน้องที่เป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนเขาเนี่ยก็จะคิดเหมือนเขาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าอลอนโซจะไม่เกรงกลัวในการจัดการกับนักเตะที่ไม่เล่นอยู่ในแผนของเขานะครับคุณคิดดูว่านักเตะ ในทีมเนี่ยแต่ละคนมีมูลค่าเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าการปล่อยขายออกไปนะครับผมก็จะสร้างเงินให้กับอลอนโซที่จะได้ซื้อตัวอย่างที่เขาต้องการด้วยนะครับได้แบบสบายๆนะครับผมก็เชื่อว่าอลอนโซจะทำได้ดีนะครับกับทางของเรอัลมาดริดนะครับหลังจากฤดูกาลที่แล้วนะฮะเป็นพี่แจ้นะครับ <laughs> อันเชลตินะครับก็พลาดทุกถ้วยไปนะสำหรับมาดริดฤดูกาลที่เราเล่นดีนะแล้วก็ มันไม่ได้อย่างเดียวก็คือเรื่องถ้วยนะครับผมแล้วก็กรณีของเอ็มบัปเป้นะแกเรตเบลก็ยังมองว่าจริงๆแล้วเอ็มบัปเป้ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ยิงได้อย่างต่อเนื่องถือว่าปรับตัวได้เร็วนะมาในฤดูกาลแรกนะสิ่งเดียวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับนั่นคือการที่เขาไม่ได้ถ้วยนะครับ ไม่สามารถพามาดริดนะฮะคว้าแชมป์ใดๆได้เลยนะครับผมเพราะมาดริดคือสโมสรที่ทุกคนหวังว่าต้องได้ถ้วยนะครับในทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่าเอ็มบัปเป้สำหรับเขา ไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหาคือเนี่ยความสำเร็จต้องเอามาให้ได้เพราะว่าไม่งั้นมันจะถูกกระทบเป็นแผงนะครับ ก็ยังเชียร์นะครับให้นักเตะ คนนี้นะอยู่กับทีมต่อนะครับในนี่มุมของแกเรตเบลนะก็ดูกันต่อไปครับสำหรับมาดริดนะในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้นะหลังจากเนี่ยตกรอบนัดชิงไปอย่างเจ็บปวดอีกแล้วนะครับผมก็หวังว่าจะ comeback กลับมาได้นะครับเพราะว่าเป็นทีมหนึ่งที่ผมก็ชื่นชอบมากๆเช่นกันครับ ข่าวสุดท้ายนะครับผมขอเล่าข่าวของ มิกบาวแล้วกันคนนี้เขาเป็นอดีตนะฮะแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้พูดถึงฮาร์วีย์เอเลียตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยเนื้อหอมแบบสุดๆไปเลยนะครับเชื่อว่านะฮะมีหลายสโมสรใหญ่ๆเนี่ยนะฮะกำลังที่จะปิดดีลนักเตะรายนี้นะครับเอเลียตนะฮะอายุแค่22ปีนะครับแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับในชุดยูนะฮะชุดเล็กนะครับผมแล้วก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะฮะคือ ศึกฟุตบอลโลกนะฮะศึก บอลโลกล่าสุดที่เล่นนะฮะที่อังกฤษได้แชมป์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเอเลียตเนี่ยระเบิดฟอร์มแบบสุดแกร่งเลยนะครับทำให้หลายๆสโมสรเนี่ยเห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถเล่นร่วมกับทีมใดๆก็ได้นะครับในเคสเนี้ยที่บอกว่าเอเลียต hot เนี่ยนะครับเนื่องจากนะฮะในยุคของอาร์เน่สล็อตนะครับเอเลียตนะไม่ค่อยได้ลงเล่นนะครับไม่เหมือนยุคของ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผมทำให้นักเตะเนี่ยอาจจะ พัฒนาได้ ไม่เท่าที่ควรนะที่ควรได้นะครับแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็คือต้องให้เกียรติของอาร์เน่สล็อตด้วยนะครับเพราะว่า มัน มีนักเตะนะฮะที่มันครองตัวจริงอยู่ <laughs> ถ้าพูดตรงๆนะครับมันก็ต้องนักเตะดาวรุ่งก็ต้องรอนะครับ ตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลอาจจะไม่ใช่สโมสรที่ work สำหรับเอเลียตแล้วนะครับถ้ากรณีที่ต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะฮะรายชื่อทีมนะที่เขาบอกนะว่าสนใจเอเลียตอยู่นะครับก็มีทั้งไบรตันนิวคาสเซิลนะฮะสเปอร์นะฮะนี่ทีมใหญ่ๆมาเลยนะของลีกอังกฤษนะครับแล้วก็รวมถึงทีมจากเยอรมันอีกหลายๆทีมด้วยนะฮะก็มองนักเตะรายนี้เช่นกันนะครับก็ ต้องดูกันต่อไปครับว่าเอเลียตจะเป็นอย่างไรนะกับลิเวอร์พูลนะฮะแต่ตัวมุมของนักเตะเองยังไม่ได้ออกมาสัมภาษณ์อะไรแต่อย่างใดนะนี่เป็นการคาดการณ์นะครับหรือข่าววงในเฉยๆนะครับเชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลก็ยังอยากให้เด็กคนนี้ อยู่ในทีมนะครับผมเพราะว่านักเตะอย่างเอเลียตเนี่ยไปทีมไหนเขาก็จะกลายเป็นคนสำคัญแน่ๆนะครับของสโมสรนั้นๆนะครับด้วย อายุเท่านี้พรสวรรค์แบบนี้นะครับผมก็ยังไงเอาใจช่วยเอเลียตละกันนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจของเราด้วย Asia Bookie Live Thailand ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ